สวัสดีค่ะย่ามานะมาเก็บเห็ดค่ะ ลึกผ่านมาทั้งเถียงนาทั้งเฮือน พ่อมานะนี่แหละค่ะนี่ มาเบิ่งอัน ควายฝนตกคักหลายเนาะค่ะเนาะ ตกคักตกแน่จนบ่มีฮอดหม่องสิอยู่ เปียกหมดพี่น้องเอ้ย เปียงน้ำออก เปียงน้ำออกกับพุ่นน่ะ เปียงน้ำออกก็ไหลเข้าคือเก่า ขอโทษขออภัยที่คนบ่อันนี้เด้อ ที่เห็นมันจืน เบิ่งแน่นอนแมบตมแมบขี้เพิ่นอยู่ค่ะ ธรรมชาติของบ้านไร่บ้านนาเนาะ มันก็แบบนี้แหละค่ะขอโทษขออภัยที่คนบ่อัน เคยเห็นคอกควายอันจืนแบบนี้เด้อค่ะเด้อ จังงัวจังสิก็เอาเข้าบ่ได้ค่ะนี่ ผูกไว้ทั้งนอกตากฝนอยู่หมดคืนค่ะนี่ เพราะว่าคอกเพิ่นจืนมาต่อให้คอกควายแล้วก็ยังจืนยังหยังอยู่ค่ะ อืม หมู่เพิ่นหาหอยเพิ่นก็เก็บอุปกรณ์ขึ้นไปแล้วฝนตกลงบ่ได้ค่ะ จนกกไม้โค่นพู้นค่ะอยู่เลาะอันข้างวัดข้างกำแพง ลมก็แรง มื้อนี้ก็ได้แต่ดอกบานพี่น้องเอ้ย สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ฝนตกแรงเอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายบ่ได้ค่ะนี่บ่ได้มื้อนี้บานหมด เอาได้ซ้ำเอานี่ล่ะค่ะซุมอื่นก็บานเอาบ่ได้ ปู่มานะก็แยกไปหาตั้งหากจักแยกไปทางใดบุค่ะ บ่เห็นกัน กับย่ามานะ โอ้น้องน้ำขิง เดี๋ยวแม่ไปใกล้ๆก่อนลูก แต่งตัวเพิ่นสิไปลำค่ะอยู่มื้อนี้อยู่โรงเรียน นอนตากฝนอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะนี่ บรรยากาศยามตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วพุ่น พอมันน่ะก็สิเฮ็ดเวียกได้อีกบ่บุมื้อนี้มื้อวานนี่เฮ็ดได้ครึ่งมื้อค่ะ สวัสดีจ้าคนสวยก่อน สวัสดีค่ะน้องน้ำขิงสิไปรับมีหยังก็ลูก
เอ่อ รำภาษาไทย
รำภาษาไทยเบื้องหน้ากล้องดู พี่ปามไปก่อนแล้วยังแต่น้องน้ำขิง เพิ่นสิไปรำภาษาไทย ฮะ โอวันภาษาไทย วันภาษาไทยมื้อนี้พี่น้อง ลูกแต่งตัวแต่เช้าๆพุ่น ส่วนอาผู้เพิ่นก็สิไปส่งลูกเพิ่นเพิ่นก็สิเลยไปเฮ็ดงานเลย งัวเพิ่นนี่ก็แม่นปู่มานะมาปล่อยมาเลี้ยงคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ตัวขาวนี่ก็ท้องใหญ่ใกล้ออกแล้ว หัดบ่อ้วนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ฉีดยาบำรอกบำรุงมันเลี้ยงแบบธรรมชาติ ยาฆ่าพยาธิก็บ่ได้ฉีด บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอันละเหิงแล้วเนาะค่ะเนาะเลยมาถ่ายให้เบิ่งอีกค่ะนี่ บรรยากาศยามตอนเช้า เลาะเขื่อนน้ำพุงบ้านสวนสวรรค์ค่ะ ใต้เฮือนพ่อมะนะนี่ล่ะ อยู่ใต้เถียงใต้เฮือนพ่อมะนะ บาดที่นี่ย่าก็สิย่างขึ้นไปเทิงเฮือนล่ะบาดที่นี่ หืม เออแม่ย่างถ่ายไปก่อนนี่ เออแม่ย่างถ่ายกล้องถ่ายรูปไปก่อน ย่างขึ้นไปเทิงเฮือนก็ไกลเติบเลยพี่น้อง สิทาอามานะเพิ่นก็แต่งตัวทันได้แล้วอยู่สิไปเฮ็ดงาน แล้วสิย่างถ่าย ให้พี่น้องเบิ่ง ขึ้นไปเทิงเฮือนอีก ประมาณมื้อที่สามแล้วมันออกพี่น้องไอ้เฮ็ดมันก็เริ่มสิสะลุสะแลงแล้วล่ะตัวใดบ่เห็นตัวใดเห็นก็สิตัวใดทันได้ออกก็ ก็สิอยากออกหน่อยลงแล้วล่ะค่ะความสิไปลอกโคก ย่ามานะก็ไปบ่เป็น ได้เอาแต่อยู่เลาะอัน ข้างบ้านนี่ล่ะเลาะบ้านเลาะเฮือนนี่ล่ะค่ะ คำสิจับทายให้เบิ่งมันก็สะลุทั้งฝนก็ตกเนาะทั้งยุง ย่านอันโทรศัพท์เปียกก็บ่กล้าเอามาถ่ายให้เบิ่ง นี่ก็ตกหาแต่เช้าได้นี่ฝนนี่พี่น้องเอ้ยหาแต่เช้า เบิ่งดูฝนฟ้า สิตกเอาอีกแล้วนี่มื้อหมดมื้อหรือใดบ่มื้อนี้ก็ได้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ต่อคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะ ย่ามานะก็สิพาย่างขึ้นไปเทิงเฮือนพู้นล่ะ ส่วนสิย่างฮอดก็เทิงตื้อท่าอาผู้เดี๋ยวอาผู้มาก็สิได้ขึ้นรถนำเพิ่น มันแดงก็กัดอยู่หลังนี่ยังเอาออกบ่ได้อยู่ มันอยู่ทั้งหลัง ห้อยอิหยังห้อยเพิ่นหาเห็ดบ่ คือเป็นเดินเดินเลยห้อยควายซน กินข้าวกินน้ำแล้วจังสิลงมาปล่อยควายปล่อยงัวค่ะ มื้อนี้ก็สิได้ผสมงัวอยู่ตัวหนึ่งอยู่ค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นมีอาการ โอ้ยเสื้อสียางวิดโน่นพี่น้องเอ้ย ป่านนี้ก็ยังบ่มาอยู่อามานะ แต่งตัวไปเฮ็ดงาน นั่นมันก็เป็นตาออกบ่ พ่ออีจักหมู่นี่แม่จุ่มๆมันนี่ให้พี่ไทยให้พี่น้องเบิ่ง ว่าสิถ่ายงามๆคือหมู่บ้านนี่ก็บ่พอ ไปเอาแต่อัน ซุ่มเก่าหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะนี่ ซุ่มที่บ่เห็นนี่บานเบิดจักสิล้างได้บ่ดอก ก็สิบ่ล้างดอกสิไปเหลาขามันแล้วก็ สิต้มเอาค่ะ ต้มแล้วก็จังมาล้าง มันจังสิบ่มุน น้ำเดือดๆค่ะ ถิ่มลงน้ำข้าวเดียวก็ทั่วอันว่าแต่มันยุบก็เท้าออกมาล้างค่ะบ่ให้มันสุก เก็บมื้อวานได้คู่หนึ่งก็บ่ได้กินเด้ค่ะ ล้างอันต้มน้ำเดือดเอาถิ่มลงมันยุบก็ออกมาล้างล้างแล้วก็มาซาวเกลือแล้วก็ เอาแพ็คใส่ถุงไว้ส่องฟิตค่ะ เอาไว้ให้มะนะมาพุ่นละ อันนี้ก็ธาตุแม่ของย่ามานะได้ค่ะเนี่ย เป็น เป็นย่าทวดของมานะ เป็นแม่ของย่า ว่าสิเฮ็ดบุญให้ก็บ่ได้เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยสามปีเข้าสามปีสี่ปีนี่เข้าแล้วค่ะ ยังบ่อั่น เก็บเงินได้กับน้องกับนุ่งท่านได้ว่าสิเฮ็ดบุญให้เพิ่น พากันจาแต่ปีกายก็บ่พร้อมเนาะ แต่ว่าปีนี้จักสิเป็นจั่งใด จักสิพากันพร้อมอีกบ่ดอกน้องนุ่งก็สู่คนก็สู้หาเงินก็ยังบ่อันนี้ ทั้งย่าพร้อมพู้นล่ะค่ะ ยังบ่พร้อมนำการเงินการคำ ก็เว้าพื้นก็อยากเฮ็ดให้แม่แล้วล่ะค่ะเพราะว่ามันสิเข้าสี่ปีแล้ว ปีกายนี่ล้อนี่ก็ออกเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าปีนี้คือบ่เห็นบ่เนี่ย ข้างรั้วนี่ เห็ดปวก ถ้าอามานะยังบ่มาจนสิฮอดเรือนซื่อๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ยังบ่เห็นรถออกมายังบ่มีแววเลย เบิ่งคอกควายย่ากะ นอนละคุละโคอยู่ควายเพิ่นก็ได้ แต่ใครแต่ของเพิ่นบ่เปียกเนาะ ก็อันคอกควายย่ามานะผัดเปียก มันไหลเข้าเลาะอันมุงไปบ่ฮอดนั่นค่ะ